สวัสดีทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปที่สิบแล้วนะ คลิปการทำฐานพญานาควัดถ้ำพระผาป่อง อันนี้เป็นคลิปที่สิบแล้วแต่นี้เป็นคลิปที่จะให้มาชมการ แต่งผิวก่อนที่จะลงสีนะแต่งทำผิวเมื่อเรา อ่าเมื่อเราโบก ปูนใส่อย่างนั้นล่ะ ติดปูนจนมันแห้ง แห้งสนิทเป็นเวลาหนึ่งวัน เป็นเวลาหนึ่งวันอ่าทำอย่างนั้นแล้วทีนี้เราก็มา มาลงปูน ปูนขนาดนี้อ่าปูนที่ติดตัวนั้นหนึ่ง หนึ่งกับหนึ่งเท่ากันปูนหนึ่งทรายหนึ่งเท่ากันแต่ปูนที่จะ แต่งผิวแต่งสีอย่างนี้เนี่ยแปลงแต่งผิว อันนี้ทำผิว อันนี้เอา อ่าปูน อ่าปูนสอง ขออภัยปูนหนึ่งแล้วก็ทรายสองปูนหนึ่งทรายสองเหมือนกันกับเรา ใช้ ใช้ฉาบหรือยังไงนี่แหละประมาณนี้นะ ปูนหนึ่งหนึ่งปูนหนึ่งถัง ก็ทรายสองถัง อันนี้ผสมนี่แต่งแต่งแต่งผิวเราจะเอาผิว แต่งผิวหิน หรือผิวไม้ก็แล้วแต่เราจะเอาประมาณนี้ นี่กำลังแต่งทำแต่งแต่งแต่งผิวเสียก่อนแต่ง แต่งผิวจะไม่อย่าให้มันมีรอยมือนะรอยให้ให้มันมีรอยมือก็ไม่ได้มันไม่ไม่เป็นธรรมชาติ ปกติจะใช้ถุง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 มือประจำถุงมือแล้วก็ เป็นถุงพลาสติกอีกด้วยตอนแต่งเราจริงๆมันจะ ตบตบเขาว่าไม่ให้มีรอยมือ อันนี้การแต่งผิว การแต่งผิวลักษณะนี้ฮะเราเราเข้าใจนะเพราะว่าอยากจะให้ทุกท่านทุกคนได้ ได้ชมและได้เข้าใจได้นำไปปฏิบัติให้มันเกิดประโยชน์จริงๆนะให้มันได้ประโยชน์ นะเมื่อแต่งผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ทำสีลงสีอย่างนี้แหละ สีที่เราผสมกันนั่นเองที่แต่ง คือใส่สีเราจะใส่ในลักษณะแบบนี้ เอ่อสีนะ สีที่เราให้ดูการผสมเมื่อวันวันก่อนเมื่อคลิปก่อนการผสมสี เราจะแต่ง เราจะเอาออกออก ออกโทนสีไหนบ้าง โทนสีดำเราก็ให้ดำ ให้ให้หนักไปทางดำโทนออกสีแดงเราก็ให้หนักออกไปสีแดงที่เราผสมกันกับปูนครึ่งต่อครึ่งสีเมื่อเราได้แล้วอันนี้คือสีที่ผสมกันครึ่งต่อครึ่งแล้วเราก็ทำอย่างนี้แหละนี่แหละ อ่าอันนี้เขาใส่ เรียกว่า อันนี้คือการใส่สีในลักษณะแบบนี้ลักษณะแบบนี้ อ่าจนมันแห้งได้สมัดนะ สมัดได้เต็มที่เราจะมาดูการเก็บเก็บสีในวะในคลิปต่อไปคลิปสุดท้ายแล้วว่ะคลิปในการจบเลยในการทำ ทำปูนให้เป็นหินหรือว่าทำปูนให้เป็นไม้ก็ลักษณะเดียวกันนี่แหละ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สิบก็คงจะจบในคลิป คลิปที่สิบเอ็ดในในการทำ อันนี้ตอนนี้ยังเพียงแค่ลงสียังไม่ทันได้เก็บนะก็เก็บ ถ้าเก็บก็คือหมายความว่าเราจะต้องเอามือปัดรูปให้ว่ามันจะออกไปทางสีไหนตอนนี้เรากำลังลงสี แต่ต้องให้มัน ให้ให้พื้นผิวของ ปูนอย่าให้มัน แห้งเกินไป ผิวของ ปูนนี่แห้งเกินไปก็ไม่ได้ลงสีไม่ลงสีไม่ได้เลย นี่ลงสีไม่ได้เลยแบบนี้ลงสีไม่ได้เลยตัวตัวนี้เด็ดเลยนี่ลงสีไม่ได้เลยนี่บ่ทันนี่ แบบนี้แบบนี้ แบบนี้เรียกว่าเสียเลยแบบนี้เสียเลยลงลงสีไม่ทันเลยลงสีไม่ได้เลยเนี่ย ลงสีก็ไม่เข้ากันแบบนี้ไม่ได้เลยอย่าแล้วก็อย่าเอาสีมาลงนะถ้าเป็นแบบนี้มามาลงสีลงไม่ได้อีก อ่า ลงสีแล้วมันแห้งเลยนี่แบบนี้ลงไม่ได้เลยลงไม่ได้เลยต้องลงปูนใหม่อีก ลงไม่ได้อีกตรงนี้ลงไม่ได้อีก ตรงนี้ บ่แม่นสิสัตว์ได้ละสัตว์บ่แม่นเด้บ่บ่แม่นมันแห้งแล้วลงบ่ได้เลยต้องมันรู้จักขนาดพอดีกัน นี่ลงบ่ได้เลยแบบนี้เสียเลยเดี๋ยวนี้ต้องมาลงปูนใหม่อีก ลงปูนใหม่ลงสีลงสีสีก็ถลอกก็ไม่ได้เลย
จอดมาลงไงจอด
เนี่ย
จอด
เนี่ยมันแห้งเร็วเกินไปนี่มันแห้งต้องมัน นี่ต้องบ่ได้เลยนี่ลงบ่ได้เลยลงบ่ได้แบบนี้ แบบนี้ลงสีไม่ได้แบบนี้ อ่า เมื่อกี้นี่พอได้แต่ขนาดนี้ไม่ได้เลยลงสีนี่มันมันแห้งไม่ได้เลยนี่ ต้องเก็บต้องเก็บผิวแต่งผิวใหม่ เออไม่ใช่ว่าเราจะลงตอนไหนก็ลงได้ได้สีไม่ใช่ต้องดูก่อนว่ามันมันมันเปียกเกินไปก็ลงไม่ได้มันแห้งเกินไปก็ลงไม่ได้อีกเนี่ย
ตั้งให้พอก่อนเลยครับไม่งั้นเดี๋ยวลงไม่
แต่งไม่เนี่ยเนี่ย
พอละ
เนี่ย
เดี๋ยว
ลงไม่ทันอีกแบบทีนี้ไม่แบบนี้ลงไม่ได้เลย ลงสีนี่มีปัญหาเนี่ย เห็นอะไรเนี่ย นี่ นี่ นี่มันสมัดอีกสักหน่อยนี่ตัวตัวนี้พอลงสีได้แล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ย ลงสีได้แล้วเนี่ยขนาดนี้เนี่ย การทำผิว เนี่ย ขนาดนี้มันมันเปียกเกินไปยังลงไม่ได้แบบนี้ยังเปียกเกินไปลงไม่ได้อีก ถ้าลงไปแล้วมันก็จะ เปียกเกินไปลงไม่ได้อีก แต่งผิวให้มันได้ด้วยเด้อแต่งผิวไม่ได้แล้วไปใส่ โอกโลกเอกเลกอีกบ่ได้นะ อ่าอันนี้คือการการทำผิวแล้วก็การลงสี การลงสี อ่า คลิปนี้ก็ขอให้ ให้เราได้ชมกันอพอเข้าใจตามนี่แหละนี่นี่นี่แนวใดแนวใดเฮ้ยนี่นี่แนวใดอันนี้แนวใดนี่
มันยอดขึ้นครับ
แนวไหนแนวไหน
โอ้นั้นมันยอดขึ้น
นี่คือการ จะต้องใช้เวลา ในการลงสีแห้งเอ่อแห้งเกินไปก็ลงไม่ได้เปียกเกินไปก็ลงไม่ได้นะต้อง แล้วก็ใช้เวลาในการ ต้องรู้จักเวลาของปูนด้วย อ่า ไม่ใช่ว่าแห้งแล้วก็ฟาดลงตะพืชแล้วก็โอ้ยแบบนั้นใช้การบ่ได้เลย อ่าได้เสียได้ที่ อ้าวคลิปคลิปนี้ก็ได้ดูกันแค่นี้แหละเนาะให้เราดูกันว่าพอเป็นตัวไหนมันจะมีปัญหาตัวไหนจะได้ลง อ่าอันนั้นแล้วก็คลิปต่อไปเป็นคลิปสุดท้ายที่เราจะ คลิปสุดท้ายในการเก็บสีเก็บสีเราจะให้ดูว่าการเก็บสี การ เมื่อกี้นี้ลงสีแต่ยังไม่ทันได้เก็บสีถ้าเก็บสีเราจะได้รู้ว่าขั้นตอนในการเก็บสีเป็นยังไงนะ อันนี้ก็เพื่อที่จะให้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้เพื่อที่จะมีความรู้ในการ ทำ ทำ ทำหิน ทำปูนเป็นหินทำปูนเป็นไม้ เราจะออกเอาออกสีแบบไหนก็ ก็ได้อธิบายพอเข้าใจโดยสังเขป พอเป็นแนวทางสำหรับท่านใดที่มีพื้นฐานมาแล้วก็ เรียกว่าง่ายต่อการการปฏิบัติแต่ท่านใดที่ไม่ไม่ค่อยมีพื้นฐานมาก็อยากจะลำบากสักหน่อย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะขอให้ กดไลค์กดแชร์ด้วยก็ขอฝาก ช่อง ผาป่อง ชาแนล ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยกันทุกท่านทุกคนขอบคุณทุกทุกคนที่เข้ามาดู